คือเขาได้ความจริง เท่าที่เราจะค้นพบนะ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยสิ่งที่เขียนลงไป อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วย ของ 14 ตุลาเนี่ยเนื้อหาหลักมันจะมาจากคนที่ อยู่บนท้องถนนจริงๆ วันที่ 14 ตุลาที่เขาวิ่งหลบกระสุนที่เขานู่นนี่จริงๆความคิดความรู้สึกสิ่งที่เขาพบจริงๆ แล้วเราเอาสิ่งนั้นมาร้อยต่อกัน ผสมกับเอกสาร เหมือนกับเราเป็นคนต่อจิ๊กซอว์แต่ละคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเขาก็จะรู้ของเขา เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัว fact ที่มันเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เป็น fact จริงๆ ไม่ใช่ความเห็น เราเอาภาพพวกนั้นมาต่อกัน พอเราเอามาต่อกันมันได้ภาพใหม่ มันมีสองกงล้อ คุณจะเห็นกงล้อของอดีตที่มันหมุนทับทับทับมาจนถึง 14 ตุลา แล้วก็กงล้อที่มันหมุนทับทับทับมาจนถึงปัจจุบัน ขณะเดียวอีกกงล้อหนึ่งก็คือ 6 ตุลา มันก็เคยหมุนทับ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 อย่างเงี้ย คือที่เขียนนะที่ศึกษาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะลบล้างข้อสงสัยหรือความคิดไม่ดีเกี่ยวกับสถาบัน แต่ว่าโดยตัวของมันเองที่เราไปศึกษามาเนี่ยตอบทุกคำถามตาม หลักฐานของมันอะหนังสือเล่มนี้มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะว่าคุณจะเห็นภาพ ของสังคมของประเทศไทย แล้วก็อาจจะเป็น สิ่งแวดล้อมต่างๆ นอกประเทศเราเนี่ยณช่วงเวลานั้นจริงๆ ในลักษณะที่มันเป็นองค์รวม ณเวลานั้นพระมหากษัตริย์ทำอะไร ภาครัฐมีนโยบายอะไรยังไงเขาทำอะไร มีปัญหาอะไร ประชาชนกำลังเป็นยังไงต้องการอะไร มีอะไรเคลื่อนไหว คือมันเป็นองค์รวมที่มันไม่แยกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเดินอยู่บนไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ในเส้นเวลาไหนก็ตาม ถึงจะไปอนาคตก็เหอะ มันไม่พ้นเหตุปัจจัยตัวนี้ นักการเมืองประชาชน นักเรียนนิสิตนักศึกษา ชาวนาชาวไร่ พระมหากษัตริย์ ทหาร องค์คาพยพของประเทศเหล่านี้มันเดินไปตลอดเส้นเวลานั้นนะ แต่ว่าเราไม่เคย ได้เรียนรู้ ทั้งหมดของเขาที่มารวมกันอยู่ในอันเดียว เพราะมันแยกกันตลอด เราก็เลยไม่เคยเห็นภาพจริง ๆ ของสังคมสักที ว่าจริง ๆ สังคมไทยเราอ่ะ มันเป็นยังไง หรือว่าคำว่าประชาธิปไตยณห้วงเวลานั้นเนี่ยเขาคิดถึงอะไร รัฐธรรมนูญคืออะไร ประเทศเราเนี่ยเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือว่าระบอบอะไรกันแน่ คือเคยไปเห็นคลิปมานะเขาตัดต่อเป็นเหตุการณ์ 6 ตุลาแต่เขาเอาภาพ 14 ตุลามาใส่ ถึงขนาดว่าแบกศพออกมาจาก พระราชวังสวนจิตก็มีตัดต่อกันขนาดนั้นคือมันบิดเบือนมันบิดมันเบี้ยวไปเรื่อยๆไง แม้แต่เรื่องของกรณีว่าผู้เด็กผู้หญิงที่เขาถูก หาว่าถูกข่มขืนน่ะพี่ก็ไปเจอคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่ามันไม่มีตรงนั้น แต่ว่าเขาถูกทำทารุณกรรมจริง คือถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ถูกข่มขืน กับการที่เขาถูกทารุณกรรมสองสถานะนี้ต่างกันนะ คุณนึกออกไหม อันนี้มันทารุณกรรมใช่เรายอมรับ แต่เขาไม่ได้ถูกข่มขืน คุณไม่ต้องไปยัดความโหดเหี้ยมทารุณเข้าไปให้อีกคุณไม่เคารพกับศพคุณไม่เคารพกับความตายของเขา ถึงได้ทำอย่างนั้นแล้วพี่ก็มานั่งพิจารณาว่าในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ เห็นด้วยว่าการข่มขืนไม่น่าจะเกิดขึ้น ถูกไหมหรือแม้แต่ศพที่บอกว่าถูกแขวนคอแล้วก็ถูกเก้าอี้ฟาดอะไรเงี้ยเราไม่ได้บอกว่าอุ้ยจะต้องปกปิดนะอย่าไปพูดถึงมันไม่ใช่ แต่คุณพูดถึงพวกเขาแบบไหนล่ะพูดถึงพวกเขาแบบที่ดาวสยามเคยทำยานเกราะเคยทำหรือว่าพูดถึงเขาในฐานะที่เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ให้ความตายของเขาอะสามารถปกป้องคนรุ่นหลังไม่ให้ต้องเจอแบบเขา หรือว่าคุณกำลังเอาความตายของเขาเนี่ยมาสร้างความตายใหม่ๆในยุคในพศนี้